สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินขนมจีน ผักเราก็มีนี่ ขาดไม่ได้พี่น้องสตอ ผักบุ้งลูกเนียง ตอเตพี่น้องตอเต อันนี้
พี่จีนมีไข่ไหมหนุ่มจีน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่น้อง
<laughs>
อันนี้อะไรแล้วนะ
ยำแย้
ยำแย่ ยำแย
เอ้ยยำแย้อะไรยำแย้ก็บอกอยู่
่ ผักบุ้งเอ้ยไม่ใช่ บัวบกพี่น้องบัวบก
ไอ้เลยบัวบกเป็นพักบุ้งแล้วอะนะดา
บัวบกหมายถึงไอ อะไรนะ บัวบกก็คืออะไรนะ อีกอย่างหนึ่งอะ
บัวบกก็คือเอ่ออะไรอะ
แหมเห็นไหมเห็นไหมลืมลืม
ฟักแหวน
เอ้ย
ฟักแหวนเหรอครับ
พี่น้องเรา นี่เราตำหม้อไปเลยพี่น้อง
แล้วก็ต้องเอามาใส่ไหมล่ะ
ตีนไก่เลือดไก่
รอเล่นนะครับ
ตักใส่นี่ก่อนนะ ตักใส่ถ้วยก่อนเพื่อความมีมารยาทของเรา เพราะว่าหม้อเบลเลอร์เราคงกินไม่หมดหรอกพี่น้อง
กินถังหม้อนี่นะดา นาดากินโชนนะบนจะกินมือ
ดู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  อื
อุ้ย
ม ชอบหลอกพลือบนนี้
มันเด้งขึ้นมาแปะที่ปากบนบอดีเลย
มีนั่นนะบน
มีอะไรอ่ะ
มีน้ำนะชุบน้ำก่อนตามือ
จุบน้ำอ๋อ ครับครับจุบน้ำ
เลียอยู่ได้พี่น้องเออ
โทษทีนะครับน้ำอยู่แก่ๆนะแต่ว่า
อายมา
ลืม
ใครอยากกินก็ไปทำกินนะพี่น้องนะ
จะทำให้เขากินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อยู่ไกลกันนะทำพลือหรอกโอ้
ร่องไปเลย
ไรวันนั้นน่ะ
แต่อาจจะหนาวนะครับถ้าช่วง ถ้าวันเดียวถึงโอเค นาดาชอบเยอะไหมอ่ะเอา
นี่อายุแล้ว เดี๋ยวก็กินแล้ว
โอ้ขนมจีนเส้นเล็กครับนี่
ใส่ตอแตลงไปพี่น้อง
โอ้ปานนั้นเลยเหรอ
เออ ความเหม็นไม่เคยปราณีใคร
อืม
ตักผัก ปักปักปักนี่ดูผัก ผักของเรา บนถึงไหมอะผักเอามาไว้ข้างนี้นะ
อืมถึงถึงถึง
เอ๊ะไว้ยังไงดีนะเขาถึงจะมองเห็นเรา
ไว้ตรงนั้นแหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไว้ตรงกลางนะพี่น้องนะ เอาผักไว้ตรงกลาง ยังไม่จัดกันลงรอยดีเลยนะ ที่ทำคลิปให้เพื่อนเล็บลืออ่าเอาปันนี้ดีกว่า
ตีนไก่ครับ นี่
น่าโรยน่าโรยนี่ต่อแต่นะใครจะกินก็กิน
กินก่อนนะครับจะได้ไม่ชงนะกินตีนกินตีน
ลูกเนียงเราขาดไม่ได้ ลูกเนียงสตอถ้ามีนี่เราขาดไม่ได้นะ ของโรย
บนกินมือเนาะ
โอ้โห มันก็แล้วลูกนี้
โอ้โหลูกแหลกก็ม้วยเธอแล้วนะนาดา
มวยจะแล้วเจอหนอนเต็มเลย
โอ้มันโรนนะนะ เขากินไงยังไงอะ
เข้าปากไงเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืน ไอ้ยาหารู้เรื่องไหม <laughs> อ่า
อืม ทิ้งไป
น่ากินมาก ตั้งก็ล่างก่อน อืม มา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 น้องมา เฮ้ยอยากกินกับมืออ่ะ ถ้ากินกับมือนี่มันก็แซ่บ แซ่บ อุ้ย
อืม
อืม
ฝรั่งมาน่ะ ฝรั่งมาครับจะมาถือข้อง
<laughs>
โอ้ยผม วันนี้
เบรกก่อนเบรกก่อน
วันนี้จะส่งแปลกๆอีกกับ นะจะได้ชงหน้าด้าแล้วทีนะ
อืม
ช่องพี่มาก นะ ส่งพี่มาร์ค
อืมอย่างร้อยพี่น้อง
อืมอย่างร้อย ยำเย้มา
ซาตอ
ขอโทษนะครับจะดูไม่สวยไม่งามนะแต่กินมืออร่อยด้วย
อืม
ตาโต
เม็ดเม็ดพี่น้องเออ ไม่มีหนอน
มันย่อยหมากอ่ะ อืม
ต้องเอาน้ำแกงเลนเลนถึงจะร้อย
อืม
มามามาพี่น้อง โอ้ย น้ำแกงตีนไก่ปลาร้า
อืม อร่อยมากไหม
อืม ร้อยหมังไหม
อืม อร่อยอ่ะ
ร้อยหมังไหม ร้อยหมัง
เฮ้ย
อืมร้อยหมังไหม
ชอบพูดตามอะครับ เด็กอะไรไม่รู้อะ ทำเป็นเด็กไปได้พูดตาม
เด็กได้ไม่รู้ว่าออกออก อืม ต้มจนเปื่อยน้าดาต้มเองอะต้มจนเปื่อยแต่ว่าไอ้บอลอะปรุง
พูดง่ายๆครับนาด้าขี้กลานนะ ต้มตาเด็กไก่ไปครับโป
เอาขอกระดาษหน่อย
ห้าบาท
ค้างไว้ก่อน น้ำท่วมหลังเป็ดแล้วก็เมา
อืม ต้องรอเป็ดตายก่อนแล้ว
อร่อยไหมน้อง
อืม ร่อยมากไหม
ภาษาใต้วรรณกรรมขอเสนอคำว่าตอแต
อืม
ตอแตก็คือกฐิน กฐินก็คือตอแต ตั้งแต่พ่อแต่แม่เรียกว่ากฐินเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าตอแต
พูดอะไรนะดาสับสน
อืม อร่อย
แค่ฟังก็ยังสับสนแล้ว พูดกลับไปกลับมา
ตอแต
หมดแล้วครับของบนจาน
ตอแตก็คือกฐิน
จานเดียวพอ บนกินไหนได้บ้างแล้วครับวันเนี้ย
อืม
โอ้ยจำแย่แข้ง
อร่อย
อะไรอ่ะ
กินขนมจีนเลย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพื่อขนมจีนเลย
วายอยู่ กินขนมจีนที่ไปโรยก๋วยเตี๋ยวกูได้ พอตัวช่วย
เอาตีนไหม
กินตีนเดียวพอไม่อยากกินเยอะ หลายตีนแรง จะมึน
ยังอร่อยไหมน้อง อืม อืม ตีนไก่ต้มจนเปื่อย เชื่อไหมพี่น้องเวลาเราอยากไอ้ไร
ไม่เชื่อ
เวลาเราอยากไอ้ไรแล้วเราได้กินมันได้แรงออก
อือฮึ วันนั้นหลาวเออ ถ้าเราอยากแล้วเราไม่ได้กินนี่ปันเฟือ
ไม่ได้แรงออกแล้ว
อ๋อ คิดว่าอารมณ์เสีย
ไอ้ อย่าให้ร้องเพลงป่านี้นะ
อืมติดนิ้วอย่างนี้แบบนี้ เฮ้ยไอติม
ไอติม
ไอติมไปแล้ว อืม
ไม่เรียกไอติมในสั่งเผื่อท่านผู้ชมด้วย อืม
ยิ้มเลยครับร้อยมา ทำเองกินเองนะ เอาน้ำก่อน
หนวกหูเสียงรถหน่อยนะพี่น้องนะ อืม อาดาไม่อิ่มหรอก ขนมจีนนี่นาดากินได้ถึงสองจานสามจานนู่น
วันนั้นหลาหู นาดากิน เรื่อยนี่
อืม
กินหน้าร้อยนี่นาดา ร้อยนะ นาดากินโต๊ะเม็ดเม็ดจ้ะ สงสารน้องน้ำแล้วแล้วเราปาก อะไรอ่ะนาดาโอ้
สงสารห้องน้ำป่ะ
สงสารน้องน้ำครับ
อืมอืม ไปแล้วนี่พี่น้อง
ไปไหนล่ะหนังกินอยู่ดีๆที่วิ่งล เลย
หลายนาที สงสารท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำลายย้อย
เอา ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ให้ช่องน้าดาด้วยนะครับถ้าชอบคลิปของน้าดานะ กดไลค์นะครับวันนี้นะวันนี้แมวนะ
<laughs>